โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดี ทุกคนที่เข้ารับชมด้วยกันครับ วันนี้ก็อยู่ผมภูมิจะเพ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมถังซาน สาม ดี เช่นเคยเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ว่าผมเนี่ยใช้ทีมอ้วนไฟหรือว่าทีมอะไรเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทีมที่แม่งโคตร โอ พี เลยนะครับในการผ่านด่านแทบจะทุกด่านเลยนะ ถ้า ซี พี คุณถึง ซึ่งขนาดค่าพลังเนี่ยของผมเนี่ยอยู่ที่แสนหกนะครับค่าพลังทีมยากเย็นนะ ทีมยากเย็นนี่คือแม่งตีทีเราตายนะครับทีมยากเย็นเนี่ยอีกฝั่งนะครับ ค่าพลังเนี่ยสองแสนหกต่างกันกับผมเนี่ยแสนหนึ่งนะผมยังสามารถชนะแบบง่ายๆเลยแต่ว่ายกเว้นบางด่านที่มันแรงจริงๆที่แบบมัน burst ทีเดียวเราตายไปเลยอะนะครับนะอันคือไม่ไหวจริงๆนะก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมีคำตอบนะครับว่าผมใช้ทีมอะไรแล้วกันนะครับนะ โอเคก็ก่อนที่จะไปฟังแล้วกันนะครับผมขอแนะนำนะบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็บริษัทของเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมดหกปีนะครับแล้วก็บริษัทของเขานะครับรับเติมในส่วนของเกมถังซาน สาม ดี และอีกหลากหลายเกมเลยนะครับสามารถเข้าไปดูที่เพจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะแล้วก็บริษัทของเขานะครับเปิดทำงานทุกวันไม่มีหยุดตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึงตีสองครึ่งเลยนะครับโอเคก็ตอนนี้นะครับต้องบอกก่อนนะว่าคอนเทนต์ที่ผมติดอยู่ตอนนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้ผมติดในส่วนตัวของคอนเทนต์ของหอคอยเนี่ยนะครับเป็นน้องทวินเทลด่านสุดท้ายนะครับเพราะว่าน้องทวินเทลด่านสุดท้ายเนี่ย damage แรงเกินครับ skill turn เดียวผมตายเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่า ซี พี เนี่ยสามแสนหนึ่งหมื่นครับไอ้เหี้ยต่างกับผมแบบสองเท่าอ่ะนะครับนะผมเลยสู้ไม่ไหวจริงๆครับ แล้วก็คอนเทนต์ที่ผมติดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือด่านยากเย็นนะครับด่านยากเย็นเอ่อแปดขีดสามนะครับถ้าจำไม่ผิดแปดขีดสามหรือแปดขีดสี่วะ
你的故事。
อ่ะแปดขีดสี่ครับน้องหัวอู่อีกแล้วนะหัวอู่อ้วนไฟอีกแล้วนะด่านนี้นะครับค่า ซี พี เนี่ยนะครับสองแสนแปดหมื่นค่า ซี พี ของผมเนี่ยหนึ่งแสนหกหมื่นนะครับนะแล้วผมสามารถชนะในส่วนตัวของด่านแปดขีดสามยากเย็นนะครับโดยค่าพลังของผมเนี่ยหนึ่งแสนหกหมื่นแต่ว่า ซี พี ของอีกทีมเนี่ยนะครับสองแสนหกหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าพลังต่างกัน หนึ่งแสน ผมสามารถชนะได้แบบชิวๆนะอ่ะถามว่าใช้ทีมไหนครับนี่เลยครับ ทีมที่โคตรพ่อโคตรแม่ดีเลยผมบอกเลยแม่งทีมโคตร โอ พี นะครับแบบเก่งชิบหายเลยครับอ้วนไฟครับอ้วนไฟปู่แรดนะครับหัวอู่
难道我现在上天盖佛就成功？
อาจารย์เอ้อหลงนะครับน้องดอกไม้แรงอานะครับแล้วก็อาจจะ
啊，怎么样？这次绝对不会再让圣光是不是让你暖和一些了？
พ่อหลงหลงนะครับทีมนี้แบบบัดซบจริงครับ
我希望中中他可以永远快乐。
เรียกได้ว่ารีเกตกันทีเดียวแบบปัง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 อีกฝั่งคือตายไปเลยนะครับอ่ะถามว่ามันเก่งเพราะว่าวงแหวนอะไรบ้างเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมไปบอกนะครับ โอเค
想探寻。
เอ่ออ่ะตัวละครนะครับ อ้วนไฟนะครับอ้วนไฟเนี่ยที่จะเก่งเลยนะครับวงแหวนที่ใส่นะครับผมใส่เป็นแมงป่องแมงป่องแมงป่องเสือนะครับอ่าก็คือใส่สาย แมงป่องแมงป่องแมงป่องเสือนั่นเองนะครับ skill ที่ดีเลยวงแหวนที่สี่ครับตัวนี้จะทำ damage ในส่วนตัวของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าสอง turn นะแต่ข้อดีของมันครับคือมันจะทำ damage เรื่อยๆแล้วในส่วนตัวของ skill นี้จะทำให้ศัตรูติดสถานะไฟเผานะครับแล้วเมื่อใช้ skill นี้นะครับต่อเนื่องสี่ turn เนี่ยนะครับมันจะสามารถทับซ้อนทุกๆครั้งนะครับได้สิบชั้นทุกชั้นเนี่ยจะเพิ่ม damage ของหมาหงจี้เนี่ยยี่อ่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะอ่าเมื่อวงแหวน สองหมื่นห้าพัน ปีนะครับวงแหวนของผมเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ปีไงนะครับพูดง่ายๆเลย skill เนี้ยอยู่สอง turn ใช่ไหมมันก็จะเพิ่มไปทุก turn ครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ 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 เข้าใจไหมแล้ว skill ที่โคตรแรงของแม่งคือนี่ครับ สร้าง damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมีโอกาสใช้สองครั้งด้วยนะครับตามเปอร์เซ็นต์ติดของเป้าหมายแต่ความเก่งของเขาอยู่ที่วงแหวนนี้ครับวงแหวน สองหมื่นห้าพัน ปีเนี่ยเมื่อเราใช้ skill แล้วศัตรูไม่ตายนะครับเขาจะสามารถเพิ่ม damage ของ skill นี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีสามารถทับซ้อนได้ห้าครั้งพูดง่ายๆคือ skill นี้มีโอกาสที่จะแรงขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมีโอกาสติดสองครั้งด้วยนะครับแล้วก็ทีเด็ดคือตัวนี้อีกเช่นเคยครับตัวนี้ครับมาหงจิ้นเนี่ยจะได้รับอ่าฝึกฝนอัคคีนะครับหนึ่งชั้นนะทุกๆครั้งที่เขาเนี่ยนะครับทำในส่วนตัวของให้ติดสถานะไฟนะครับนะอ่าพูดง่ายๆคือเมื่อเรากระตุ้นนะครับสถานะไฟมันจะได้ตัวนี้นะครับฝึกฝนแล้วเมื่อเริ่มเกมมานะครับหมาหงจิ้นจะได้ในส่วนตัวของฝึกฝนอัคคีเนี่ยห้าชั้นแน่นอนแล้วความขี้โกงของแม่งคืออะไรรู้ไหมครับนี่ วงแหวน หนึ่งพัน ปีอ่ะเมื่อฝึกฝนอัคคีเนี่ยครบสิบชั้นนะครับมันจะเพิ่มอัตรา critical rate นะให้ตัวเองอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเลยเล่นหมาหงจิ้นสาย critical ครับหมาหงจิ้นผมเนี่ยสาย critical นะทำ damage อ่าทำอ่าอัตรา rate critical rate เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ skill นี้เนี่ยรวมกันแม่งเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเออแล้วอย่างที่บอกครับเปิด turn มาเนี่ยมันจะมีไอในส่วนตัวของฝึกฝนอัคคีเนี่ยห้าชั้นแน่นอนพูดง่ายๆเพื่อนๆแค่ทำให้ไอตัวเนี้ยนะครับติดในส่วนตัวของไฟเผาเนี่ยห้าตาก็แม่งก็จบแล้วนะครับแล้วเนี่ยครับคือของดีแม่งคือแบบไอ้เหี้ยคือแรงจริงครับเนี่ย คือแบบฝึกฝนอัคคีเมื่อยี่สิบชั้นนะครับมันจะฟื้นฟูในส่วนตัวของ เอช พี ของตัวของอ่าหมาหงจิ้นเลยนะครับแต่ว่า skill นี้ที่ดีคือก็คือ หนึ่งพัน ปีนะครับอ่าวงแหวนนี้ก็คือโจมตีธรรมดานะครับพูดง่ายๆคือการโจมตีของเขาธรรมดาเนี่ยนะครับใส่ศัตรูที่ติดเผาไหม้เนี่ยจะแรงขึ้นนั่นเองนะครับนะทุกครั้ง หลักๆเลยนะครับวงแหวนที่หนึ่งนะครับอ่าวงแหวนที่สี่สายหนึ่งนะครับวงแหวนที่หนึ่งสายสองนะครับแล้วก็วงแหวนที่สองสายสองอ่าวงแหวนที่สามสายสองเนี่ยเป็นแถมแล้วกันนะครับเป็นตีปกติเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับ อาจารย์เอ้อหลงนะครับของผมเล่นเป็นสายเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดอาจารย์เอ้อหลงผมเล่นเป็นสายด้วงด้วงด้วงนะครับแล้วก็ อ่านกถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูวงแหวนก่อนเพื่อชัวร์นะครับเพื่อชัวร์ใช่ป่าวะ อ่าด้วงด้วงด้วงนกนะครับอ่าอาจารย์เอ้อหลงเนี่ยเรียกได้ว่า skill ที่ดีของเขาจริงๆคือ skill ตัวเอ่อตัวไหนวะนี่ครับ เมื่อเราเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่าสักครู่นะครับ skill ไหนวะ เดี๋ยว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 มันมี skill หนึ่งอะที่เมื่อตีตัวละครที่เลือดต่ำที่สุดมันจะติด critical แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ไหนวะ เอ่อตัวนี้ ทับซ้อนได้สองครั้งไม่ใช่วะ skill ไหนวะ อันไหนวะอ่ะอันดับแรกง่ายๆเลยครับคือ skill นี้ skill นี้คือเมื่อเราโจมตีศัตรูที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย skill นี้นะนะครับมันจะทำ damage นะครับ เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้ว skill นี้โจมตี damage สามครั้งนะครับแล้วก็ครั้งละ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือ skill นี้เนี่ย damage เดี่ยวเนี่ย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าโจมตีศัตรูที่เลือดต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าอ่าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเขาจะทำ damage เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ พูดง่ายๆ skill นี้เมื่อโจมตีศัตรูที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ยมันจะแรงขึ้นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้ววงแหวน สองหมื่นห้าพัน ปีครับ skill นี้เมื่อโจมตีศัตรูที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งเพิ่ม damage ขึ้นมา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะไอ้เหี้ย skill นี้ทีนึงเนี่ย สามพันเปอร์เซ็นต์ ครับตัวเดียวนะคือโคตรแรงครับแล้วก็ผมจำ skill ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอ่อทุกครั้งที่ unit เอ๊ะผมจำไม่ได้ว่า skill ไหนวะที่มันโจมตีศัตรูที่เลือดต่ำที่สุดมันจะติด cri หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเลยเล่นอาจารย์เอ้อหลงเป็นสายพลังโจมตีไปเลยอ่ะแต่เอาว่าเอาเป็นว่าอาจารย์เอ้อหลงเนี่ยประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วคราวนี้เราไปดูตัว key หลักของเราอีกตัวหนึ่งหัวอู่ครับ
准备好为我燃烧。
หัวอู่เนี่ย skill ที่ดีเลยคือวงแหวนที่สี่สายหนึ่งนะครับวงแหวนที่สี่สายหนึ่งนะครับมันจะเพิ่มในส่วนตัวของ damage นะครับให้พันธมิตรหนึ่งตัวนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วเมื่ออัพวงแหวนหมื่นปีนะครับจะเพิ่มในส่วนตัวของ damage เนี่ยเพิ่มให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือ skill นี้เนี่ยจะทำ damage อ่าจะเพิ่ม damage ให้พันธมิตรเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าฟังไว้นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววงแหวนที่สองครับสายงูวงแหวน สองหมื่นห้าพัน ปีนะครับ เมื่อหัวอู่ใช้ skill นี้นะครับอ่าเมื่อหัวอู่ใช้ skill แล้วศัตรูติดไฟนะครับศัตรูเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าแล้ว key หลักอีกตัวหนึ่งครับคือปูแรดครับปูแรดเนี่ยวงแหวนนะครับวงแหวนที่สองครับไอ้เหี้ยโกงชิบหายครับมันจะเพิ่มในส่วนตัวของเลือดให้พันธมิตรเมื่อเริ่มต้นเกมนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัพวงแหวน หนึ่งพัน ปีเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือดพันธมิตรเพิ่มขึ้นมานะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเด้งทุกตัวแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับ damage น้อยลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพวงแหวนหมื่นปีเนี่ยจะเป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือศัตรูตีเรามาใน turn แรกเนี่ย หนึ่งหมื่น นะครับมันจะหักลบไปเลย หกพันหกร้อย damage คือแม่งแรงคือแบบโคตรขี้โกงตัวนี้คือทำให้เราเนี่ยเรียกได้ว่าโดน damage ทีเดียวไม่ตายครับอ่ะอันนี้คือวงแหวนขี้โกงของมันนะแล้วก็ในส่วนตัวของอาจารย์อ่าพ่อหลงหลงนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรครับ skill ก็คือ skill สายนี้ครับก็คือ buff ในส่วนตัวของเพิ่มอ่าเกรดให้เพื่อนสองเกรดนะครับแล้วก็วงแหวนนี้นะครับก็คือเมื่อศัตรูโจมตีเราเนี่ยแล้วมันไม่สามารถทำ damage ได้เกินในส่วนตัวของเลือดของอ่าอ่าพ่อหลงหลงเนี่ยนะครับเราจะเด้งเลือดขึ้นมาเต็มหลอดหลักๆแล้วก็มีแค่นี้ครับสอง skill หลักๆเลยนะหลักๆนะครับแล้วก็น้องดอกไม้นะครับน้องดอกไม้เนี่ยนะครับ
让我来治愈你吧。
วงแหวนที่ดีๆก็คือวงแหวนแรกนะครับ ก็คือจะ buff ในส่วนตัวของเกจมาให้เพื่อนนะครับสองเกจแล้วก็บวกในส่วนตัวของความเร็วโจมตีมาเลยนะครับห้าสิบ หกสิบนะหมื่นปีเนี่ยบวกหกสิบแล้วก็มี skill นี้ครับอ่า buff buff ไหนว่า buff พลังโจมตีน่าจะ skill นี้ครับอ่า buff ความเร็วเนี่ย buff เลือดมานะครับตัวนี้นะนะเรียกได้ว่าเนี่ยนะครับ คือมันจะบวกในส่วนตัวของอ่า พลังวิญญาณมาให้ด้วยนะครับพูดง่ายๆคือมาเริ่ม turn เนี่ยนะครับแม่ง buff เลยนะครับนะโคตรขี้โกงนะครับ หกตัวนี้คือโกงจริงครับถามว่าโกงขนาดไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับในส่วนตัวของวิดีโอนี้นะครับที่ผมเล่นเซตนี้ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเซตนี้ผมผ่านแบบผ่านทุกผ่านแม่งทุกด่านครับผมบอกเลยผ่านทุกด่านจริงๆครับอ่ะอันนี้คือแบบ
โอเค อ้วนไฟได้ damage เพิ่มนะครับ
ด่านหลังๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคในการใช้ skill ของผมแล้วกันนะว่าใช้ประมาณไหนนะครับ
buff ตัวเองครับ
เอ่อประมาณไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ อันนี้คือด่านหลังๆแล้วนะด่านหลังๆนะครับอ่าด่านนี้คือโคตรยากนะผมเล่นแบบเล่นหลายรอบมากนะครับ
ครับผมสำหรับการ donate ด้วยนะคุณนิติธรอีกสิบบาท เอ้ย
เล่นหลายรอบมากนะ
เอ่อโจมตีธรรมดาไปครับ
อ่า
แพ้ครับ กดใหม่กดใหม่
อ่าอันนี้คือเริ่มต้นเกมนะครับเริ่มต้นเกมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ
donate ไม่ขึ้นเหรอครับขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวผมไปแก้ก่อนนะครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวผมมึนงงกับด่านนี้อยู่นะแป๊บนึงนะ
มาปุ๊บนะครับ เราต้องให้ตัวของหัวอู่นะครับ
sorry นะครับ sorry นะ
หัวอู่เนี่ยนะครับต้อง
อะไรอะเพื่อน
buff อ้วนไฟเพิ่มพลังโจมตีเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย skill ออกสองดอกอะงงอะดิ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ไอเออ
หลักๆเลย
เอ ไองงอะดิโดน skill ไปสองดอกอะ
หัวอู่เริ่มต้นก่อนปุ๊บนะครับ buff skill แหวนที่สี่ให้อ้วนไฟครับ
ฮัลโหล skill ไปสองดอกอะเพื่อนงงอะดิงงอะดิ
ปุ๊บนะครับอ่าพอ buff ใส่ใช่ไหมครับ
งงอะดิ
คราวนี้พ่อหลงหลงไม่ต้องไม่ต้องฮิวครับโจมตีไปก่อน
งงอะดิเอ้ย เอ่อโจมตีธรรมดาไปครับ
โจมตีไปก่อนปึ้งครับแล้วก็อาจารย์เอ้อหลงเนี่ย buff ตัวเองครับบวก
sorry ด้วยนะครับ donate ไม่ขึ้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปกลับกลับไปอ่านใหม่นะครับ
damage ให้ตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ปึ้งแล้วก็น้องดอกไม้ตีธรรมดาครับ
ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยววางบอกครับขอโทษด้วยนะครับนะเดี๋ยว
อ้วนไฟครับ วงแหวนที่สี่ครับสายหนึ่งปึ้งเข้าไปคอยดูนะ
เอ่ออ่านออกอ่านวิดีโอเลยกันนะครับสำหรับคนที่
ชนครับ
donate มานะครับนะ
ปึ๊บครับโดนดอกละ สองหมื่น นะ
ขอบคุณสำหรับการ donate ด้วยนะครับนะคุณนิติ
บางทีโดนดอกละเจ็ดแปดหมื่นนะครับ เนี่ย
ธรนะครับยี่สิบบาทนะครับผมสำหรับการ
ตายครับตายแล้วนะ
donate ด้วยนะ คุณนิติธรอีกสิบบาทนะครับโอ้โหขอบคุณมากๆนะครับเอาหัวอู่
อีกฝั่งตายครับโดนดอกสี่ตายครับโดนดอกสองหมื่นครับ
skill ไปครับ
หัวอู่ skill บวก damage เพิ่มขึ้นอีก
ไปเยี่ยงไปครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ buff
เอ่อพ่อหลงหลงต้องต้องฮิวนะครับไม่งั้นตายทั้งทีมครับ
อ่าฮิวก่อนนะครับฮิวเพราะว่าตานี้คือไม่ฮิวตายนะครับ
ฮิวครับเอ้ยสบายครับ
อาจารย์เอ้อหลงอ่า
เอ่
ถามว่า buff ให้ใครครับ
ออาจารย์เออหลงติดใช่ไหมอ่าให้อ้วนครับเร่งเร่ง
buff ให้อ้วนใช่ไหมวะ อ่าบวก damage ให้อ้วนครับ
เร่ง damage แล้วก็เร่งเอ๊ะเดี๋ยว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 
อันนี้คือผมบวก damage แล้วก็บวกความเร็วให้อ้วน
ให้หัวอู่ดีกว่าครับหัวอู่มา
หัวอู่เหรอวะเออบวกให้หัวอู่นะครับ
ฟึบมาอ้าหัวอู่ skill ได้มึงตายอีกดอกนะเพื่อนไปเยี่ยงเข้าไปติดตันไปอีกดอก
แล้วก็หัวอู่ใช้วงแหวนนี้อีกรอบนึงเปี้ยงครับบวก damage เพิ่มขึ้นอีกแล้วก็อ้วนไฟครับวงแหวนที่สองไอ้วงแหวนที่หนึ่งนะสายสองปั๊ม
ฮัลโหลไปแล้วเพื่อน เพียง
อันนี้คือโดนครั้งเดียวนะไม่โดนเบิ้ลนะ
โอ้ย โอ้โหไม่ออกอีกดอกว่ะแต่อันนี้มีโอกาสชนะครับติดไฟตายหมดอะ
ดูครับ damage ดอกละ สองหมื่น ครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย
เปี้ยงครับ โดนดอกละสองหมื่น ครับเปี้ยง
เอาติดไฟไป
โดนดอกละสองหมื่น ครับ
ติดไฟไป
เรียกได้ว่าแทบตายทุกคนนะครับ
เอ่อโจมตีไอ้นี่ไปเปี้ยงติดไฟตายไปเพื่อนติดไฟติดไฟหน่อยติดไฟหน่อย
ปึ้งครับ หัวอู่เตะครับ เปี้ยงครับ ทุบ
โอเค ติดไฟตายไป
ดอกละสี่หมื่นครับ
ติดไฟตาย
ดอกละสามหมื่นครับ
ติดไฟตายอ้วนอ้วนบอกโจมตีธรรมดาก็พอ
อ้วนไฟตีธรรมดาก็ตายครับ
โอ้โห easy ครับ easy
ตายหมดครับ
ปร่าง
โคตรแรงครับ
ดอกเดียวตายเพื่อน
คือไฟของอ้วนไฟไอไอไอวางอยู่บนพื้นเนี่ยนะครับคือแม่งทำ damage ได้โคตรแรงคือผมเคยแรงที่สุดนะดอกละ
โอ้โหอย่างโกง บอกเลยครับบอกเลย เนี่ย
ประมาณ แปดหมื่นอะแปดหมื่นหกพัน
เนี่ยชนะแล้วนะครับชนะโชว์แล้วนะ
มั้งนะครับคือผมแม่งผ่านแบบยาวหมดเลยอะ
บอกเลยครับ ชนะแล้ว
แล้วด่านที่ผมผ่านตอนนี้คืออะไรรู้ไหมเนี่ย
แล้วด่านที่ผมชนะนะ
เนี่ยอันนี้คือแปดขีดสองผมผ่านนะตอนนี้ปัจจุบันผมผ่านแปดขีดสามอย่างที่ผมบอกเนาะแต่ว่าผมมาติดด่านของอ่าหัวอู่นะครับเพราะว่าค่าพลังมันเนี่ยนะปาไป สองแสนแปดหมื่น ใช่ไหมค่าพลังผมอยู่ที่ประมาณเอ่อ แสนหกนะครับกลายเป็นว่าค่าพลังมันผ่านมันมันต่างกันประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับแล้วก็ไอ้ด่านน้องทวินเทลหอคอยเนี่ยนะครับค่าพลังต่างกันสองเท่าครับคือแม่งเท่าตัวนะครับคือไม่ผ่านจริงๆเพราะว่าค่าพลังมันเยอะเกินนะครับเนี่ยคือเหตุผลที่ทีมเนี้ยผมรู้สึกว่าเป็นทีมที่แบบไอ้เหี้ยขี้โกงจริงครับไม่ต้องทำอะไรอ่ะวางไฟอีกฝั่งแม่งเอือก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 แม่งตายครับโกงสุดครับนะสามารถเล่นแล้วก็เอาไปทำตามได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะบอกวงแหวนที่ผมใช้ใหม่เลยแล้วกันนะครับสำหรับอ้วนไฟนะครับ เล่นเป็นแมงป่องแมงป่องแมงป่องเสือนะครับอ่าอาจารย์เอ้อหลงเล่นด้วงด้วงด้วงนกนะครับแล้วก็พ่อหลงหลงก็ตอนนี้ยังไม่เปิดวงแหวนไหนเลยนะครับก็เลยเล่นเป็นดอกไม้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 นะครับแล้วก็น้องหัวอู่นะครับตามปกติแล้วปกติแล้วนะครับหัวอู่เนี่ยควรจะเล่นวงแหวนที่สองหรือก็คือแมงมุมแต่ว่าอันนี้คือของผมใช้งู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 เพราะว่าวงแหวนนี้ยังไม่เปิดนะครับต้องเลเวลสี่สิบสี่ถึงปลดล็อกได้นะครับอันที่จริงเนี่ยน้องหัวอู่เนี่ยควรเปลี่ยนวงแหวนที่หนึ่งเนี่ยเป็นในส่วนตัวของแมงมุมนะครับอ่ะ เอ่อในส่วนตัวของลุงแรดนะครับเล่นเป็นดอกไม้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 อันนี้ดีสุดแล้วนะครับดีสุดแล้วน้องดอกไม้นะน้องดอกไม้เดี๋ยวถ้าผมจำไม่ผิดเอ่อตอนนี้ตอนนี้ผมเล่นสามวงแหวนเนาะก็คือเป็นดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้เหมือนกันนะครับอันนี้คือตัวละครที่ผมใช้แค่นี้เลยนะครับแม่งผ่าน end game เลยเพราะว่าค่าพลังผมเนี่ยมันแค่นี้เองนะผมเลยรู้สึกว่าไอ้เหี้ยทีมนี้พาผมแม่งผ่านได้ไกลขนาดนี้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นตัวละครที่แบบเป็นทีมที่แม่งขี้โกงชิบหายจริงๆนะครับเนาะถ้าใครอยากเอาไปลองทำดูเนี่ยก็ลองทำได้นะเพราะว่ามันเก่งจริงครับนะเรียกได้ว่าทำอ้วนไฟห้าดาวแดงเนี่ยไม่ผิดหวังผมบอกเลยนะครับนะก็ก่อนที่จะไปอ่าอ่าสำหรับคลิปนี้แล้วกันนะครับผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพิ่มแรงใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยกันครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ